ขออนุญาตขออนุญาตมาใกล้ๆหนูสิเออเนี่ยส่งหมาไปกัดมันบีบี้กัดมาเลย เออเนี่ยฟันพลาดไปค่ะ หมาอย่าทำหนู วนอ๋อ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 เซลเซลเพลงเล้าใจเนาะฉันซื้อมาเอง เออเออเออไปเลยบีบี้กัดมาลูกบีบี้กัดมันบีบี้กัดมันกัดเรียบร้อย โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยทางอยู่ในเกม Identity V นะครับซึ่งวันนี้เรารับบทเป็น บุรุษไปรษณีย์นะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยสามารถส่ง buff ให้คนอื่นได้นะฮะ แล้วก็สามารถส่งหมาไปกัดฮันได้นะทำให้ฮันมัน slow นะฮะก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ เอาเชียร์ลีดเดอร์ ขออนุญาตส่ง buff อันนี้แล้วกันโอ้เดี๋ยวส่ง buff ให้ดีกว่าส่ง buff ให้ชายผู้มีโชคไปค่ะ ส่ง buff อะไรไม่รู้ ฉันจำรายละเอียดไม่ได้เรียบร้อยค่ะช่วยเรียบร้อยค่ะ buff ที่ส่งให้อาจจะเป็นแบบข้ามหน้าต่างแล้วก็วิ่งเร็วมั้งนะไม่แน่ใจ อันนี้โอ้ยผีโอ้ยล้มต่อหน้าต่อตาหวัดดีค่ะ เดี๋ยวปั่นไฟให้เสร็จก่อน มันบอดหรือเปล่าเนี่ยมันเดินแบบเนี้ยไม่น่าใช่หรอก ไปเรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวฉันไปช่วยเอง ฉันจะส่งบีบี้ไปกัดมันก่อน เอาเชียร์โอ้ย เดี๋ยวฉันเอา buff อะไรให้ตัวเองดีโอ้ย จดหมายยังไม่พร้อม หวัดดีค่ะ โอ้โอ้โอ้เน็ตเป็นไร ขออนุญาตขออนุญาตมาใกล้ๆหนูสิเออเนี่ยส่งหมาไปกัดมันบีบี้กัดมาเลย เออเนี่ยฟันพลาดไปค่ะ หมาอย่าทำหนู วนอ๋อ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 เซลเซล สวัสดีค่ะเชียร์ลีดเดอร์ฮิวค่ะ มาปะ โอ้ยล้มละเออเราลืมไปเรามีอันนั้นนี่หว่า เรามีกันเพื่อนล้ม แต่เพื่อนก็จะล้มนี่ไงเดี๋ยวเราจะไปช่วยเอง จะส่ง buff ให้ตัวเองด้วย ตรงนี้จะเป็น buff ตรงที่เลือกมันจะเป็น buff ช่วยเพื่อนเร็วกี่วิวะ180วิโอเค อย่าฉันรู้เธอเห็น ส่งให้ตัวเอง สวัสดีค่ะ เอาหมาไปกัดหน่อยค่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงช่วยก่อนช่วยก่อนเออเอาหมาไม่กัดนี่หว่าหมามันไม่กัดหมามันไม่กัด โดนเอ๊ะ เชี่ยเออ อืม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 ปล่อยหมาไปกัดมันกัดมันกับบีบี้ ไว้โดนละเอา เดี๋ยวส่ง buff ให้ตัวเองแม่ง วิ่งเร็วขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้10มั้ง ตามใครวะตามฉันขอบคุณค่ะ โอ้โหตามจริงด้วยนึกว่าไม่ตาม นึกว่าจะเบี่ยงไปทางอื่นโอ้ยทำไมมันเดินไวจัง มึงไปกินอะไรมาไปกินอะไรมา ใครปั่นไฟตรงนี้เชียร์ลีดเดอร์ อะไรเนี่ยเอาเชียร์ลีดเดอร์กลับมาแล้ว อย่ามาไล่ฉัน วนหนึ่งที มาที่ตาที่สองนะตาเมื่อกี้ก็ คิดโดยสมบูรณ์แบบนะคะ เป็นบอทไหมนี่เงียบๆกันจัง โอ้ไม่น่าใช่บอทเกอิชาขนาดนี้โอ้บาร์เทนเดอร์ ฉันจะส่งจดหมายไปหาเธออย่าเพิ่งล้ม อ่ะมาเอาโอ้ย ว้าว ว้าวตกเฟสสองไวจัง ความรู้สึกนี่มัน แตกต่างจากเดดบายมาก ขออนุญาตป่าเอ้า นี่ไงขอบคุณนะ เอาหมาไปกัดมันนะมันเหนืดครับคือหมาแบบแม่งโกงมากแม่งเหนืดแบบ น่าจะประมาณ 30-40% มั้งจำไม่ได้ มันเหนืดแบบโกงมากเลยนะ เอ้าตายแล้วเหรอเอ้าตกเฟสสองลืม โอเคหมอโดนไล่ฉันจะส่งบัฟไปให้หมอวิ่งไปเลยด้วยความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โหไวจัง ไวจัด100 กิโลเมตรที่จริงใจเอามาถึงนี่แล้ว วันนี้ฉันจะช่วยเธอเองฉันจะส่งหมาไปกัดมันอ๋อกัดมันเลยบีบี้ อ๋อบีบี้กัดขามาแล้วมันเหนื่อยมากเดี๋ยวกูปั่นไฟต่อก็ได้ เนี่ยมันโกงครับแต่ว่ามันกัดได้แค่5 วิเอง โอ้ย ไปช่วยเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ เพลงเร้าใจเนาะฉันซื้อมาเอง เออไปเลยบีบี้กัดมาลูกบีบี้กัดมันบีบี้กัดมันกัดเรียบร้อย โคตรเกรียนนะโคตรเกรียนนะไปกัดมัน มัน สุดยอดมากเลยนะ โอ้เพิ่งเสร็จเครื่องนึง โอ้ยไม่เป็นไรคนเราไม่ผิดพลาดกันได้ ให้บัฟแก่ใครดี โอ้ยทำไมเดินต้อยๆตามกันแบบนี้ ฉันต้องมาช่วยแล้วมั้ง บัฟฉันยังอยู่ เดี๋ยวอย่าเคลื่อนไหวอย่าตามมานะโอ้ ส่งให้ตัวเองปึ๊บบีบี้กัดมาลูกกัดมันค่ะ เอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้โหเอ้า perk มันใช้ไปแล้วฉันลืม มันใช้ได้ครั้งเดียวโอ้นี่อะไรกัน ขอบคุณค่ะกูฉี่ก่อน เดินก่อนพยายามเดิน จงกรมอ้าวนักโบราณโดน ฉันก็ต้องมีความหวังเดียวคือต้องหาหลุมแล้วแหละ เบิร์นี้เขาบอกว่าเห็น ตำแหน่งของทางลับ ฉันต้องปล่อยเพื่อนตายแล้วแหละ แต่ว่าฉันต้องหาเครื่องปั่นด้วยทางลับมันยังไม่ปรากฏนี่หว่าโอ้ สวัสดีค่ะไม่เห็นกูได้ไงนี่ โอ้อย่าลงมานะ โอ้ my god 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 ส่งบัฟให้เขาเรียบร้อย โอเค เราก็หาปั่นไฟเครื่องนึง อย่าล้มนะพี่ ตรงนี้น่าจะล้มนี่ไง โอ้ยปั่นไฟดีกว่า หรือว่าควรไปช่วย ควรไปช่วยนะ แล้วว่าเกชาอีก7วิถึงจะหาย โอ้ยมีการส่งสติกเกอร์ให้กัน กราฟฟิตี้สวัสดีค่ะ เออ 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 หนีไปแล้วค่ะ หนีแล้วค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ ต้องหาหลุมออกแล้วแหละ เพราะว่าเพื่อน แต่ว่าหลุมมันยังไม่เจอไง มันเพิ่งแบบปั่นได้แค่เครื่องเดียว แล้วเพื่อนก็ล้ม พอดีเลยจะได้ใช้ความหวัง ฉันจะเห็นออร่าของหลุม เดี๋ยวขอปั่นไฟก่อนเผื่ออีกาขึ้นหัว อีกาขึ้นเร็วมากนะ เกมนี้1นาทีก็ขึ้น ไม่ได้ทำอะไร1นาทีก็ขึ้น มันน่าจะเห็นฉันแล้วแหละ ขอเดินก่อน เดินย่องย่องย่อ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 งย่อง ย่องย่องย่อย่อโอ้ยเดินตามฉันอีก ไหนยังไม่เห็นทางลับเลย หรือว่ามัน เอ้าเอามาจากไหนนี่